กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม PUBG นะครับ ก็คือเกม PlayerUnknown's BattleGrounds นะครับ วันนี้ผมจะมาลง rank กันนะครับ rank ก็ผมอยู่ rank Gold นะ ก็อีก 3 คนอยู่ Silver 1 Bronze 2 ก็ก่อนดูคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไปดูคลิปกันเลย ลงไหน โหลลงไหนกัน เอ้าทำไมเงียบอ่ะ
Mark แล้วครับผม mark แล้วครับ
ฮัลโหลผิดทางท่านฮัลโหล
เอาใครตามมา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไปไหนกันครับเนี่ย
ไม่รู้มันพาไปไหนก็ไปอ่ะ
<laughs> ท่านเราหารถกันดีกว่า <laughs>
โหแต่ตรงนู้นแม่งยังเยอะตรงไหนวะน่ะ
โอ้โห เมืองนั้นแม่งอย่างเยอะอะ
เมืองนี้โคตรเยอะเลย
ไม่มีหลุดสองคนนี่หว่าตรงนั้น
โห วงไปนู่น ต้องรีบ
ไม่หลุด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 
<laughs> วงอยู่ใกล้เราอะ
ไอ้เหี้ยปลายต้นสน
ไม่หลุดแต่ตอนนี้ผมใกล้หลุดแล้วเนี่ย เออ เข้าหน้าต่างเฮ้ย เฮ้ยไม่ยอมเข้าด้วย
ลอสขึ้นบ้างนะ
โอ้โหกระตุก
ลอสชอบขึ้นนะพี่ พี่ขึ้นไหมพี่
ขึ้นเหรอ
ไม่ได้เปิด
มาขึ้นให้เองบางทีอะมาลอส
โอ้โห
ขึ้นแล้วแม่งชอบวาร์ป คุณเสียเหลือนะท่าน
พี่ขอ อือฮึ
เริ่มอยากนอนละ
<laughs> ง่วงไปแล้วครับ โอ้โหเฮียเกาะตรงเกาะสาม
เช้ามันปิดไมค์เหรอวะ AAT ชัดมันยิงอยู่ข้างกูเลยชัด แล้วนี่มันเงียบจังวะ
อยากเจอมินิอยากได้มินิอ่ะ เบอร์เร็วเหลือ
มีอยู่ที่พี่
แถวๆนั้นมีมินิไหมพี่
มี
เดี๋ยวผมเอาเบอร์เร็วไปให้
โอ้โหอย่างเยอะเลยกระสุนเขียว บ้านสองหลังมีคูณหกด้วย
ผมได้คูณหกแล้วพี่ งั้นผมทิ้งคูณสี่เลยนะ โอ้โหเฮียโคตรฟูเลย ของเหลือเต็มเลย
ขาดอย่างเดียวเจอสุดนะ ยาเยอะอย่างเยอะ
มีรถอยู่ฝั่งนู้นนะแต่ไม่กล้าไปเอา ขึ้นนี้ดีกว่า โหลโหลไอ้ชัดอะโหล โหลได้ยินเปล่า โหลเสียงโคตรเบาเลยชัด
รถอยู่ไหนเอ่ย ตามรถเด้อไปเจอแล้วเว้ย
โอ้คาอีกแล้ว
บ้าน บ้านใหญ่นะบ้านมาร์ค
มินิอยู่ไหนน่ะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน บ้านที่ mark เลย
แม็กดำเหลือนะ
เอาพี่ขอทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ ทิ้งในบ้านเนี่ยกำลังไปเนี่ย
เบอร์เรียวอยู่นี่เนี่ยพี่
โอเค
แม็กดำเหลือพี่ ทุกคนเขียวอยู่ตรงไหนมั่งสวย
อยู่หมดเลยสามหลัง
เห็นรถไหมปะ
อย่างเยอะอย่างเยอะอะ
ชัด เห็นรถไหม
อยากได้โฮโลอะ
ท่านแซก ท่านไปไหนอ่ะฮัลโหล
เข้าวงไง
กับท่านแซกแล้วอ่ะ
ไอ้ชัดมันไม่ได้ยินเสียงมันพูดเลย
เออกระตุกโอ้โหเกือบชนต้นไม้
ใครยิงมึงอ่ะ
เฮ้ยลืมไปบ้านตรงนี้มีคนนี่มาโอ้โหดิ่งมาเต็มที่เลย
เห็นคนไหม
ก่อนแล้วเอาวงก่อนแล้ว โอเคตามทางนี้ไปก็เจอ
มันเหมือนระเบิดหลอกเลยวะแต่ไม่ใช่
อะไรอ่ะรถไฟนี่มา เออ ผมเอากระสุนก่อน
เฮ้ยมีรถ มาพี่ ล็อกหนึ่งพี่
จอดเหรอ
ตายแล้วพี่ตาย มันมีเพื่อนอีกนะ สัตว์เล่าหมวกกูหลุดเลยยึดแม่ อุ้ยเอสอาร์ด้วย ไอ้เหี้ยมาถึงมาจอดวัดเลยอ่ะ แม่งวัดสุดเลย
สุดด้วย
เดี๋ยวนะผมหลับ
เรา
<laughs> ผมหลบหลังหินก่อน ไม่งั้นลุง
แต่เราสุดกว่าว่ะ
<laughs> เฮ้ยเพื่อนมันมาแล้ว
นี่ไม่สุดกว่าแล้วอุ้ย หลบ
<laughs> เกือบหัวแตกเฮ้ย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 
ตรงไหนวะ
โอ้ ตรงไหนไม่รู้อะพี่อะ
บนหินแน่เลย ส่องก่อนไปเจอแล้ว
ตรงไหนท่าน
พรุ่งนี้9 โมงนะโก้
ได้
หินอยู่ข้างล่าง
ชาร์จไปไหมเนี่ยมีรถเนี่ยขี่ตามมาเด้อ รถอยู่นี่
ไม่เห็นนะ เฮ้ย มีการจอดวัดไอ้เหี้ยแน่วะ
แต่เราแน่กว่าเราข้ามได้ ไอ <laughs> ตัวนั้นเจ็บนะ
มีคนยิงสไนด์ด้วย
เฮ้ยมันเอาวะเอาไปเหรอ
ไปละ มาหรือไป
เอาไงไปหรือมา
เราเอาไปกันดีกว่าพี่
ใช่ ก่อนอื่นต้องเก็บกระสุน กระสุนขาดกระสุน <laughs> ไหนวะไอคนวัดไปไหนแล้ววะ เนี่ย อยู่นะ เออมันอยู่อ่ะ ปะ รถพี่อยู่ไหนวะ
ไปดีกว่านะ
เดี๋ยวก่อนไปขอปั๊มยาน้ำสักหน่อย
เฮ้ย
อย่าลืมตรงนี้มันด่านนี้มันไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำแต่เลี้ยวยากโคตร
คนว่ะชัดชัดคนว่ะ
ไป
มึงเยอะไปเหี้ยกูไปละไอ้สัตว์
รถโอ้โหรถคันนี้
ไม่มีใครมารับเลยเหรอ
ยิงใครกันวะน่ะ
ผมมายึดบ้านให้แล้วนะ
ไม่รู้
มึง mark อะไรไว้ชัด
โอ้ยโอ้ย
mark อะไรนะ ฮัลโหลทำไมไม่ได้ยินเสียงไอ้ชัดวะ เฮ้ยคูณแปด
ไม่รูดไม่ใครรูดอะ
ขี่เข้าเมืองอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้แหละ <laughs> เข้ามา
วัดสุดอะเป็นไงอะ
วัดสุดอะบอกเลย โอ้รถคันนั้นไม่ดีเดี๋ยวไปรับ
ทำไมเสียงไอ้ชัดไม่ได้ยินวะ
แล้วโดนรับก่อนเลยมันอยู่ไหนของมันวะ
เดี๋ยวโดดลงไปหา
เดี๋ยวหน่อยก็ดี
มาเลยนะตรงผมเล่นได้นะ
ไปอันนั้นมันมีรถแล้ว
ในเมืองมีไหมพี่
โหโดนเพิ่งโดนยิงมาแมป
ยังกล้าถามอีกเหรอว่ามีไหม
ไปเดี๋ยวมัน
ออกซ้ายเลย เฮ้ยขวามีนะ
ตายแล้ว
เลี้ยวลงเลยเลี้ยวลงเลยเลี้ยวลงเลี้ยวลงเลี้ยวลง
กำลังเลี้ยวกำลังเลี้ยว เลี้ยว
เฮ้ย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 ชน
โอ้ รถมันบังคับไม่อยู่รถมันบังคับไม่อยู่ ขับยากมาก ขับยากมาก ไปโดนชัดรถ
เฮ้ยไปย้ายเลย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  อ่ะพี่ย้ายเลยพี่
ไม่โดนชัดไม่โดน ไปไหนไม่รู้
ประมาณนี้มีนะ มาผมมีนะ
ไปตรงไหนก็คือมีหมดอะตอนเนี้ย มันซวยอย่างงี้วะ
ไป mark ผมดีกว่า
แซก
ไป mark ผม mark หนึ่ง อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น
มา
ผมขับเองมา
โอเค เออ
ชาร์จปั๊มยาเลย
หนึ่งอ๋ออยู่ข้างหลังไอ้เราก็ดูแต่ข้างหน้า วุ่นวายอยู่กับชีวิตเนี่ย
มีรถข้างล่างเหรอ ตรงนี้จะชอบมีคนอยู่นะ
จะเข้า mark หนึ่งใช่ไหม
อืม
เข้า mark หนึ่งให้ผมไปดูให้ไหม ไม่ทันแล้วนะ ภาพเหมือนมีคนอยู่อ่ะ
ไม่มีหรอกถ้ามีมันยิงเราแล้ว
ใครไม่ ท้าย อะไร แพด
เฮ้ยคูณ8ชัดมันกดไมค์พูดในเกมดิ ชัดลองกดไมค์พูดในเกมดิ
เฮ้ยเจอคนว่ะ
ตรงไหนพี่
mark ที่ mark ไม่ถึงว่ะ mark ถึงวะ บ้านข้างล่างเว้ย อันไหนวะ
เฮ้ย airdrop
บ้านขอบวงบ้านขอบวง
ไปเอาเลยเดี๋ยวโคบให้ไป
หัวแตก โผล่มาพอดีหัวแตก ปั๊มยาแล้ว
เฮ้ยมีพี่มีข้างบนข้างบนข้างบนนู่น
ขึ้นบนไปเดี๋ยว
ตรงหินพี่ตรงหินมาผมมาผม
นำหน้าให้
วิ่งลงแล้วพี่
โอ้โหยิงแม่นจังวะ
หัวแตกหัวแตก หัวแตกหัวแตก
ยิงแม่นจังวะตรง airdrop เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรง mark ผมเลยตรงนี้ตรงนี้ จะน็อกจะน็อกจะน็อก
ไม่มีของแต่งเลย
มันน่าเข้าวงนะ มีข้างบนอีกวิ่งอยู่ข้างบนวิ่งอยู่
ตรงไหนโก้มาร์กดิ
mark อยู่ mark อยู่
โอ้โห
ข้างบนพี่ข้างบนยิง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ข้างล่างข้างหลังก็มา เอ๊ะ
โดนไปแล้วนัดหนึ่ง
รอยรถใครมันขับมาวะน่ะ
ร้อยแล้วผมร้อยแล้วผม
เอ้ยตรง mark ตรง ที่มันไปแล้วอ่ะ
ขึ้นหลังคายังไงวะ ไม่ได้อีก
ไปแวบ
ไปแล้วน่าจะไปแล้วมั้ง
พี่อยู่ไหนวะมันน่าจะข้ามทะเลมานี่แล้วมั้ง บ้านดูบ้านเห็ด mark 3ด้วยนะ
ให้ผมไปเล่นบ้านบนนี้ให้ได้ไหม
โอ้เมื่อกี้ยิงอย่างแม่นเข้าหัวสองนัดไม่น็อก
ผมเล่นมาร์กหนึ่งให้นะ
เราดีจัดอะ แต่ปัญหาคือเราจะรับมันได้หรือเปล่า โอ๊ย ยิงจากไหนวะ
หลัง
เจอแล้ว
เฮ้ยมีตัวมาชิดพี่เงียบเงียบ มีตัวมาชิดข้างหน้าตรงรั้วเลย ตรงหน้าเลย
ตาย ตัวหลังตายละ
ผมเน็ตนะผมเน็ตนะ
ตัวหลังตายละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สองตัวเลยสองตัววิ่งมาแล้ว
ชิดกำแพงละ ยิงให้ไม่ได้นะ
ตรงรั้วเลยรั้วข้างหน้าหน้าบ้าน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างล่างเลย โอ้ไม่น่าสโมกเลยผมมองไม่เห็นนะทีเนี้ยผมยิงให้ไม่ได้นะ เจ็บแล้ว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ยาพี่ยา ชัดอยู่ใกล้เปล่า
มาชุบอยู่มาชุบอยู่ ตายตายตาย
สวย ไอตัวหลังคูณ8ว่าอยู่ทำไมมันยิงแม่นจัง ขวาบนมีนะระวังด้วย
โอ้หมวกแตกโอ้ยมาก เฮ้ยโดดมึง
มีกี่แผ่นให้ไหมหรือ
มีนะ
เราเก็บของเขาอยู่ปุ๊บแป๊บเดียว
หมวกสองอยู่ชั้นบนมีไหมเอ่ย
ตอนเนี้ยผมอยากได้เกาะ
เฮ้ยเกาะอยู่ในบ้านมีนี่ เนี่ยเกาะชั้นสองก็มี
ผมเล่นเนินซ้ายให้นะ โหล
เกาะหนึ่งเกาะสองผมได้หมดอะ
ชั้นล่างอะมีชั้นล่าง สุดยอด เนี่ยชั้นล่างยังเต็มอยู่เลย
อ๋อครับ โอเค สวย
ไอ้ตัวที่อยู่ข้างหลังอะมาร์คสามผมอะ
ตายแล้วตายแล้ว
แล้วใช่ไหม
ตรงนั้นตายแล้วเอ้ย
เหลือแสดงว่าเหลือข้างหน้าเนี่ย
ตรงนี้ หน้าผม
ถ้าใครยิงบ้านเป็นรูอะ
เบาๆเบาๆสองตัวเลยวิ่งอยู่ มันเข้าอันนี้ไปแล้วเราต้องหามา
เฮ้ยเห็นแล้ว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 
เฮ้ยยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้เห็นอยู่
สองตัวสองตัว
น็อก
ชุบน้อยโหล
เจ็บตัวหนึ่ง
โหล
โอ้ยระเบิด
น็อกสอง
โหล
อยู่หินอยู่ในสโมกโก้หน้ามึง
เฮ้ย AW มาจากไหนวะ
ตรง smoke ตรง smoke ยังกำลังชุบอยู่ตรง smoke วิ่งเข้าชาร์จได้
บอกให้มันชุบก่อน
หน้าผมเลยเนี่ยหน้าผมเลยหน้าผมเลยมันชุบแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วแซกแซกมันจะมาตามผมอยู่ตรงต้นไม้
น้องหนึ่ง
ตรงต้นไม้หลังหลังเลยต้นไม้ไปอีก สวยนั่นแหละนั่นแหละ
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
หน้าผมหน้าผม
แฟดมามันแฟดมา
มา อีกแฟดอีกระวังแฟด
ผมมาชุบนะผมมาชุบนะ
ชุบได้ชุบได้ชุบไปชาร์จอะได้
ระวังซ้ายมีนะ
ไอ้ดับยิงอยู่ไหนวะ
อยู่ประมาณ
เดิน ซ้ายอยู่ mark หนึ่งอะ mark หนึ่งอะ
mark สี่แหละประมาณ mark หนึ่งเลยอะ
หนึ่งอะอยู่เงี้ยอ่ะอยู่เงี้ย
ไอ้ตัวอยู่นี่หายไปไหนวะ อ๋อเจอแล้ว เจ็บ
ทำเลยทำเลยไปช่วยแซกเลยไปช่วยแซกเลย
ไอ้ตัวเบอร์ริวอยู่ในเมือง
ขอน้ำยาก่อน
ไอ้ตัวเบอร์ริวอยู่ในบ้านผมอ้อมนะ
ศพมันมีหมวกไหม
เดี๋ยวแฟด
แซกเจอกันพี่แซกเฮ้ยหลังพี่หลังพี่ไปแล้วไปแล้ว ปาดน็อก สวย
เฮ้ยผมโดนระเบิด
ผมขึ้นไฮกราวให้ละ
เอาหมวกอย่างเดียวหมวกอย่างเดียว ไอ้แค่นี้ไม่มีหมวกอีกเออ ดี โหเอามาทำพี่อะไรสโมก11อัน
ไปด้วยขอไปด้วยไม่อยากอยู่คนเดียวระวังระวังหลังปาระเบิดใส่ผมเนี่ย
มันดันมาแล้ว
ตรงไหนพี่
นี่ไง เฮ้ยกระตุกอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านบ้านนี้บ้านมาร์ค
ชุบได้พี่ชุบได้
อะไรระเบิดอะ
ไอ้บ้านซ้ายมีนะบ้านซ้ายมีนะ
ตาย
ผมโดนหลังยิงอ่ะ
พี่แจ็คระวังหลัง ถอยลงได้ไหม
ตายยังข้างในตายหมดยัง
ยัง
ยัง
แล้ว
หมดแล้วใช่ไหมสัก
ไม่ใช่
เสื้อสีชมพูยังไม่ตายนะ
ตายแล้ว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือ SLR ข้างหน้า โหดิ
สองทิศนั่นน่ะ
โหดิ อยู่นี่อยู่นี่
เดียวมั้ง
อยู่นี่
ยัดได้เลยนะยัดได้ยัดได้ยัด
ไม่เราอยู่ในวงหมู่เราได้เปรียบ
เอ้ยไม่มีหมวกเลย
เหลือกี่ตัวเหลือตัวเดียวนี่
ตัวเดียวตัวเดียว
มันโดนวงนะมันโดนวง
อย่าน็อกอ่ะ
พี่แซกวัดสุดเลยพี่แซกวัดสุดเลย
อย่าเพิ่งผมหามันไม่เจอ
เนี่ยมันอยู่นี่นี่หลังเนินเนี่ย
อยู่ข้างบนพี่มองไม่เห็นหรอกมันเดินแล้วมันเดินแล้ว
อ๋ออยู่ข้างบนเหรอ
ตายเข้าหัวเฉย
เอ้ย
โอ้ยยัง
<laughs>
ไอ้เหี้ยเข้าหัวเฉยผมงงเลย
5 คิวเฉยโอ้โหโหลโหลโหล
โหย5 คิวเฉย
ได้แชมป์ได้
เอ้ยเว้ย
ได้แชมป์ได้
จุลวาย
เฮ้ยไอแท็กเกอร์แซกมาว่ะ
จุลวาย
เอาว่ะ
โอ้ยถ้ามันเห็นมันระบุตำแหน่งได้มันยิงได้หมดแหละ
ไอแท็กเกอร์ทูมาว่ะ
ไม่ได้ยินเสียงไอ้ชาร์จพูดด้วยเอ้ย ปาด
พี่ ผมแบนใครเมื่อวานไม่รู้ ห้องซ้อมมั้ง
40โอ้โหได้ทุนอย่างเยอะ
เฮ้ย ผมบวก47เลยอ่ะ5 คิว
ผมบอก54อ่ะ
ว่า
พี่ผมแบนใครไม่รู้น่าจะในคนในห้องซ้อมมั้ง
เป็นไงกันบ้างครับ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย